อย่าบังไฟ ถอยออก บิ๊กเอาไฟมาแยงเบิ่ง
สวย สวยมากเลย
เออแยงอยู่วางหั้นล่ะ บ่ต้องแยงใส่เตาแยงข้างข้างข้างเตา เออเอาไว้ส่ำนั้นล่ะ
อย่าอย่าอย่า
บ่ต้องแยงใส่เตา แยงใส่อันปูนแยงใส่ปูน เออเออเออ
ไว้ มา ยังสักทีนะ สวยมากเลย
มันสีดำเงางามเลยบัด
ดูนะครับ
โอ้ย
ว้าวสุดยอดไปเลย
เอาไปวางใส่อันถุงแม่นอีหลีนี่บ่บูม
น่าจะไม่อัน เนี่ยมันก็เป็นขับทุงอยู่ดิ
ติล่ะ
แล้วก็เอา แบบมีกะทิใส่หรือเอาแบบบ่มีกะทิใส่อีกก่อน
สม
ผสมกัน
อืม
กากมันก็อร่อยดี
นี่ก็ซื้อมาเลย